แม่อีกคนนึงไม่นิ่งมือสั่น ต้องสูงที่ต่ำ
เราจะมานอนที่ ไร่ลุงลอนนะคะ อยู่ที่ร้องกวางแพร่ ทริปของเรามาแบบ ไม่ได้จองมาก่อนนะคะ กะว่ามาถึงแล้วแบบถ้ามี ห้องว่างเราก็จะอยู่ต่อ โชคดี ชมบรรยากาศสวย ทางไปห้องพักแล้วค่ะ มีบ้านหลายหลังทีเดียว บ้านเดี่ยว ลงไปข้างล่างก็มี นี่คือในห้องนะคะ เป็นพัดลม สะอาดสะอ้านทีเดียวค่ะ ห้องน้ำเป็นแก๊ส เปิดหน้าต่างออกไปก็ จะเจอวิวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็น ภูเขาข้าวโพดนะคะ น่าจะถางป่ามา เนิ่นนานแล้ว แล้วก็ ปลูกข้าวโพดกัน ไฟฟ้ายังมาไม่ถึงเนาะ ก็ถือว่าเป็นที่เที่ยวแบบ เปิดใหม่ที่แพร่นะคะ ไฟฟ้าไม่ถึงแต่ละที่ก็จะใช้ โซลาร์เซลล์ หม้อแปลงเพื่อปั่นไฟเก็บไว้เนาะ ดังนั้นมาพักแถวนี้เขาก็จะห้ามใช้ไดร์เป่าผมห้ามต้มน้ำ ห้ามใช้กระทะไฟฟ้านะคะ ตรงห้องพัก เขียวชอุ่มบรรยากาศดีมาก